สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียได้ระบุนะครับว่าบรรดาประเทศที่ไม่เป็นมิตรยังจะคงได้รับก๊าซธรรมชาติของรัสเซียในปริมาณและราคาที่กำหนดไว้ในสัญญาแต่เวลานี้จำเป็นต้องจ่ายค่าก๊าซธรรมชาติเหล่านั้นเป็นสกุลเงินรูเบิลเท่านั้นซึ่งในเอเชียหลายประเทศที่ได้มีการซื้อก๊าซจากทางด้านในส่วนของรัสเซียหนึ่งในนั้นก็คือญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้รวมถึงไต้หวันได้นำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว LNG ผ่านโครงการซาคาลิน 2 และยามาน LNG อุนอิจิซูซูกิรัฐมนตรีคลังของญี่ปุ่นระบุนะครับว่าเวลานี้ญี่ปุ่นสับสนต่อความต้องการของรัสเซียพูดตรงๆเลยว่าไม่เข้าใจจุดประสงค์อย่างครบถ้วนเช่นเดียวกับแนวทางในการดำเนินการปัจจุบันนั้นรัฐบาลกำลังหารือกับกระทรวงและหน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ญี่ปุ่นนั้นเป็นชาติผู้นำเข้า LNG ของรัสเซียรายใหญ่ที่สุดในเอเชียจะซื้อก๊าซธรรมชาติเหลวจากทางด้านรัสเซียนะครับถึง 6.84 ล้านตันในปี 2014 ทางด้านอุนิจิซูซูกินั้นยังบอกนะครับว่าการตัดสินใจต่างๆของญี่ปุ่นในเรื่องที่เกี่ยวกับมาตรการคว่ำบาตรของรัสเซียเพิ่มเติมและจะดำเนินการภายใต้การพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่มันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและตลาดการเงินของญี่ปุ่น หลายประเทศในบรรดาผู้จัดซื้อรายหลักก๊าซธรรมชาติของรัสเซียเปิดเผยกับรอยเตอร์เนี่ยครับว่ายังไม่ได้รับแจ้งใดๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการชำระเงินจากสกุลดอลลาร์เป็นรูเบิลขณะที่โฆษกของทางด้านญี่ปุ่นเองเนี่ยครับก๊าซและก็โอซาก้าก๊าซของญี่ปุ่นก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับเงื่อนไขการชำระเงินด้วยสกุลรูเบิลเช่นเดียวกัน ในขณะที่ทางด้านเกาหลีใต้ก็เป็นประเทศผู้นำเข้า LNG ของรัสเซียรายใหญ่ที่สุดอันดับ 3 ของเอเชียก็คาดหมายว่าจะสามารถนำก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียต่อไปโดยคณะกรรมาธิการด้านการเงินของเกาหลีใต้ระบุว่าจะทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่การทำการค้าเพิ่มเติมกับรัสเซียนะครับในขณะที่ทางไต้หวันก็บอกว่าถึงตอนนี้พวกเขายังไม่ได้รับข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการชำระเงินแต่อย่างใด ในขณะที่บรรดานักวิเคราะห์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตะวันตกว่าเสียงเรียกร้องของรัสเซียที่ขอให้ชำระเงินเป็นรูเบิลนั้นเพื่อส่งเสริมสกุลเงินของประเทศซึ่งตอนนี้เนี่ย กำลังดำดิ่งและแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ท่ามกลางมาตรการการคว่ำบาตรที่เกี่ยวข้องกับยูเครน นักวิชาการด้านนโยบายการค้าอย่างเอสวาพราซาส จากมหาวิทยาลัยคอเนลในสหรัฐก็มองว่ากลยุทธ์ดังกล่าวไม่น่าจะได้ผลบรรดาผู้นำเข้าเชื้อเพลิงจากรัสเซียจะยินดีจ่ายค่าซื้อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียด้วยสกุลเงินที่อ่อนค่าอย่างรุนแรงอย่างไม่ต้องสงสัยแต่เขาบอกว่าสิ่งที่ท้าทายก็คือว่าการเข้าถึงค่าเงินรูเบิลโดยไม่เป็นการละเมิดมาตรการการลงโทษทางเศรษฐกิจของนานาชาติและการจ่ายค่าพลังงานด้วยเงินรูเบิลแทบจะมีผลน้อยมากในการแก้ปัญหาค่าเงินอ่อนค่ารุนแรงของรัสเซียอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นแถลงแผนการดังกล่าวค่าเงินรูเบิลนั้นฟื้นกลับมาแตะระดับสูงสุดในรอบสัปดาห์เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ นี่ก็คือสิ่งที่ เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้นะครับบรรดาผู้นำเข้าก๊าซธรรมชาติและก็น้ำมันจากรัสเซียนั้นเนี่ยครับกำลังสับสนว่าสุดท้ายแล้วจะต้องทำตัวอย่างไรต่อไปครับ